อืม หิวข้าว
เอฟ
นี่ปอกให้พี่
มา
นี่ไง
อันนั้นของโปรดหนูเลยนะ
โอ้ของโปรดน้องก็เอาเสียแม่กินอันเดียวก็ได้
เอามาใส่พี่
ไม่มันโดนพริกแล้ว
มันไม่โดน
ยังไม่โดน
เห็นไหมพริกสองอัน
มากินตำหมกฮุงน้ำกันครับ
เออ
ทำไมไม่ใส่พริกหนึ่งแล้ว
มาเด้อพี่น้องจ้ะ
แกใส่ถุงเลยเนี่ย
ทำ
เน่ๆแกใส่ถุงสิคะ
ตำหมกฮุง
ใช่บ่ นั่งลงบ่
น้ำเห็นนี่มากินไหม
นี่บ่กินบ่ หึ การบ้านเฮ็ดนะเฮ็ด
เนี่ย
โอ้พี่ข้าบวกว่ะ
ไข่เป็นบ้าเลยอ่ะ
5 บวก
สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
5 เท่ากับ10
มากินข้าวนำกัน
3 บวก 3เท่ากับ6ใช่ไหม
หิวข้าว
แม่มันมาอีกตัวนึง
ไปลูกไป
เอ๊ะกูมาแล้วมึงอย่ากู
เออจะพูดไม่เพราะ
แม่
อืม อะไร มานี่มานี่แม่แกะให้
อืม
อืม
มาพี่น้องมากินตำหู
เอาข้าวใส่ข้าวบ่
ไข่กินแล้วแปลกๆ
กระลำ
ว่างหัวปี
อืม มันนี่ยัง
เรากลับมา
มันจิ้มป่ะ
เอาออกบ่
เอากลับมา
เอาออกแค่นั้นเจ้าสีจำมั้งแม่นป่ะ
เอากระหัวปีมา
อ้าว กินลูกกิน
ดับบนมาก
ฮะ
ดับบนมาก
เอาทำดี
กินตำหุงกับเขาพี่น้อง
ก็มันไม่รู้กล่อง เออว่าเปิดมา
เฮ้ยกินมึงนะ
อืม อืม
อืม
เห็นไหม
นั่นน่ะอันเขียวๆของตัวเองทำไมไม่กิน
ไอ้นี่ประมาณนะอันเชื่อจอ มากด้วยบ่
มากเลย
กินผักด้วย
ข้อยซื้อให้แต่อันเขียวๆเด้อตลอด
นี่ว่ามันหอมดอก
ซื้อข้าวเขียวไทย
เก่งเหรอ
เพื่อกินผักป้อมบ่
มันกินเนาะ
อ๋อ
ลุงเลี้ยงก็กิน เขาใหญ่แล้วเนาะ
อืม
เขาเป็นสาวแล้วเนาะ แม่นบ่ลูก คุณครูบอกต้องกินผักนั่นเนาะ
ค่อยๆยำกินคำใหญ่แบบนั้นน่ะ ค่อยๆเคี้ยวอย่าเพิ่งกลืนนะ กัดทีละครึ่งทีที่หลังอะ
วันนี้กินข้าวอาหารกลางเวรกินกับอะไร
เพิ่งถามมันบอกว่าท่านใด
เดี๋ยว
มันเต็มปากอยู่ นี่แม่ขอเลย
อืม ไม่พอหรอก อ่าแล้ว เอาผักออกก่อน ให้ผักออก
เอาไว้ดู ไว้เนี่ย
เดี๋ยวปอกให้ก่อน
ปอกก็ปอก
เอาปอกให้ก่อน เออ
ลูกข่อยดีอย่างเด้
แต่ก็สไปเดอร์แมนเลย
แม่บอกว่าให้ถอดเสื้อก็บ่ถอด
เนี่ยซึ่งเดือน เปิดแอร์ไหม ฮะ
เปิดไม่แอร์ในเนี่ย
เนาะ
แม่ครูเปิดแอร์เหรอ
เหมือนกัน กาจีจี
ลูกชิ้น ลูกชิ้นอิหยังวะ
แป้ง โอ้ยมาแม่แกะเอง เละเบิด
มาเป็นยัง
บ่เป็นหยังแล้วเจ้าของบ่ได้กิน
มีแต่ไข่ <laughs> มีแต่ไข่เหลืองออกมา
ไข่มันบ่ดีลูก
ยายบอกว่าไม่สุก ยายบอกว่าสุกทำไมมันไม่สุก
ตามหลักวิทยาศาสตร์นะ
ไปเถอะยายหยุด
นักจิตวิทยาเด็กน้อย โอ้ เขาจะเอาสมให้เด็กน้อยก่อน
แม่ พ่อเอาโทรศัพท์แม่ไป
เขาจะเอาส้มให้เด็กน้อยปอกนะ เด็กน้อยคนไหน สมาธิบ่ดี สิปอกส้มบ่ได้ เด็กน้อยคนใด
อะไร
ที่มีความตั้งใจ ที่มี
อันนั้น คือปอกไข่เนี่ย
อืม
อะไรนี่นี่
แล้วยังตอนเล็กน้อย
เราขอกินเปลือกไข่
เขาให้เด็กสังเกตอาการนะ
กินไข่เหลืองไหม
ไม่กิน ไม่ชอบ
ลูกข่อยก็กินไข่เหลืองเลย
ไม่ชอบ
มีหลายอย่างนะ เดี๋ยวเขาให้สังเกตหน่อย
หยิบกินหมด
มองเอียง ข้อยก็จำบ่ได้แล้ว
ตาได้
ครบอายุ ซื้อกรรไกรมาให้ตัดพุ้นแล้ว
ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก ว่าจะมีสมาธิไหม
ไม่มี
ให้พ่อแม่สังเกต คุณครูก็สังเกตพร้อม
ว่าเด็กน้อยที่เป็นออทิสติกเทียมบ่
คุณครูเขามีใบประเมินให้พี่น้อง อยู่โรงเรียนศูนย์เด็กเล็ก
แม่น
เฮ็ดได้บ่ นี่
สมาธิสั้นบ่
หลายๆ อย่างเนาะ
ขนาดว่าโรงเรียนศูนย์เนี่ยนี่ เขายังนี่เนาะ
เขาประเมินก่อน
โอ้โอ้ แม่ หนูไม่เอาที่นั่งแบบนี้แล้ว
วันนี้ซื้อขนมอะไรมั่ง
ซื้อกับ
ซื้ออะไร
ซื้อขนม
ขนมอะไร
นมเล
นมเล
นมไข่ดาวกับขนมเผ็ดที่สุดในโลก
แล้วก็น้ำใช่ไหม
น้ำบูฮาวาย
น้ำบู
ใครแกะเงินให้
ยายแบ๊ะ
ยายแบ๊ะ
ซื้อหมดเลยเหรอ
ได้สี่อย่างนะ
40
สี่ชิ้น ชิ้นละ 5 บาท
40 บาทได้ไง ให้เงินไปโรงเรียน 20 บาท
สี่ชิ้น ถ้าชิ้นละ 5 บาท มีไอติมขายอยู่บ่
ถ้าชิ้นละ 5 บาท ต้องได้แค่นี้ ได้แค่นี้ นี่ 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 ดู รวมน้ำด้วย
มีไอติมอยู่บ่
ถ้าได้สองชิ้นต้องทอน 10 บาท
สองชิ้น
ถ้าสองชิ้นต้องทอน 10 บาท
ข้าวสองชิ้น
ต้องทอนเงิน 10 บาท รู้ไหม
ไม่รู้
ได้มาครบอยู่ดอก เพราะว่าวันนี้ข้อยไปซื้อขนมมา ได้ขนมสามห่อ ได้น้ำแก้วหนึ่ง กำลังสิกิน
แบ่งให้เพื่อนไหม
เมื่อวานแบ่งให้อาหง กำลังสิกิน ผู้กาซ้ายบอกให้พาไปซื้อขนม
พวกข้าชายมันเดินไปไม่ถูกเลยลูก ทำการบ้านนะ
ว่าบ่กล้าไปซั่น
โอ้ย ไปพี่น้อง นี่ตำบักหุ่งกับแพรวา กับตาหน่อยนี่แหละ แซ่บดี หวัดดีครับ